ครับวันนี้เข้าสู่เกม Robo Rush กันนะครับ อันนี้เป็นเกมเกี่ยวกับหุ่นยนต์แล้ววิ่งนะครับ ไปกันเลย อุ้ยลืมบอกไปตอนนี้เราเข้าสู่รายการแคสกันเถอะ ล่าง อืม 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราต้องเก็บที่มันเป็นแบบเหมือนสัญลักษณ์ตั้งค่านะครับ เราต้องเก็บเพื่อจะไปซื้อเพื่อนหรือไม่ก็ซื้อตัวใหม่นะครับ แต่ผมจะไม่ซื้อครับ อืม เอ้ยสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดยิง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  อืมอืมนี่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  ลองกดจรวดดูซิจะเป็นยังไง ตุ้ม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 นี่ เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม อืมอืมวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย ถ้ามาถึงด่านนี้ต้องลากขึ้นลากลงครับ ลากเก็บเพื่อเก็บเงินตรงนี้ จะได้โบนัสเยอะมาก เอ้า นี่ เอื้อเอื้อตายเลย ผมจะไม่เล่นต่อนะครับ จะเอาใหม่ เชื่อมต่อกัน อ่ะเราไปดูกันต่อได้เงินร้อยสี่สิบสี่บาทแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะอ่ะไปดูกันต่อเถอะ ไปกันเลย นี่ เออตาย ต้องวิ่งกันต่อไป เอาไปลุยกันเลย เราต้องหลบหลีกศัตรูครับ นี่ว้าย อืม ผมคิดว่าผู้ชมหลายๆคนน่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าเล่นยังไง เนี่ย นี่ล่าง ลง ว่าย ว้าย ตายเลย ลุยกันเลย ผมอาจจะแคสเกมไม่สนุกเท่าไหร่นะครับ อืม ไปกันเลย ย่า ยิงมาเลย อืม ไว้ไหนดีว่า ตรงนี้แล้วกัน ไปกันต่อเลยนะครับ เกมนี้จะฝึกการมองนะครับ ถ้าเกิดปัญหาเราจะทำอย่างไร ว้าย ตาย อืม เราไปลุยกันต่อเลยครับ อือหือ เกมนี้จะเหมือนเกมซับเวย์อย่างหนึ่งก็คือ มันจะวิ่งไปไม่รู้จบครับ จะมีด่านอยู่เรื่อยๆว้าย อือหือ เกือบเกือบ อืม อือหือ เดี๋ยวจะออกไปดูตรงนี้ก่อน นะคะ เข้าไปดูในนี้ครับ นี่ครับ ซื้อตัว ตัวนี้ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวจะบังไว้นี่แล้วกันเนาะ ตัวเจ้านี่ชื่อโกเลมครับ แต่ตัวเราชื่อแม็ก และเจ้านี่ชื่อคาร่า ต่อไป แฟนทอม ที่แปลว่าปีศาจอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ชื่อ บุ๊กกองอะไรไม่รู้ครับ นี่ ซิลเวอร์ ไม่มีต่อละ นะครับ นี่ก็คือเพื่อนๆที่ตามหลังเราอย่างนี้ครับ แต่ผมยังไม่มีสักตัวหนึ่งเลย ผมว่าจะซื้อตัวนี้ครับ ผม ไม่ชอบทำอะไรอยู่คนเดียว ผมชอบมีเพื่อน อืม อันนี้ก็เป็นปืนที่ติดอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ ผมก็จะไม่เปลี่ยนเท่าไหร่ จะใช้ปืนเดิม อันนี้เป็นสีไอ้ข้างหลังตรงนี้จะเปลี่ยนไปครับ อืม อันเดิมนั่นแหละ ส่วนตัวผมจะใช้อันเดิมนะแต่เพื่อนๆผมก็จะหาซื้อให้ได้ อืม มีภารกิจอะไรไปดูอ่ะ โอเคโอเค ติดบั๊กเอ้ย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 ติดบั๊กติดบั๊กเอ้ย มันเป็นอะไรไม่รู้ต้องใส่เครื่องจะเกิดปัญหา อืม อืม วันนี้ สงสัยเครื่องมันจะเกิดปัญหานะครับ ไอ้เหี้ย วันนี้มันจะเกิดปัญหานะครับ ผมผมขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ